ถ้าคุณเปิดคลิปนี้ไว้ ระหว่างที่นั่งนิ่ง ๆ หรือขณะกำลังเตรียมตัวพักผ่อน คุณจะได้พบกับพื้นที่ว่างภายในใจ ที่ไม่ต้องคิด ไม่ต้องแก้ไขอะไร ไม่ต้องเข้าใจแม้แต่คำที่ได้ยิน แต่กลับรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่ค่อยๆ เกิดขึ้น ลมหายใจจะช้าลง ความคิดจะเบาบางลง และบางสิ่งที่เรียบง่ายจะเปิดเผยออกมาท่ามกลางความเงียบอย่างเป็นธรรมชาติ ในยุคที่ทุกคนถูกสอนให้พยายาม ให้แข่งขัน ให้เข้าใจให้ได้ก่อนจึงจะลงมือทำ เรากลับหลงลืมพื้นที่ที่ไม่ต้องใช้ความเข้าใจเลยก็ได้ ลืมไปว่ามนุษย์เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเข้าใจทุกอย่าง แต่เกิดมาเพื่อมีชีวิต และการมีชีวิตไม่จำเป็นต้องเต็มไปด้วยการคาดหวัง หรือแรงกดดันตลอดเวลา สิ่งเรียบง่ายอย่างการปล่อยใจให้นิ่ง และแค่รับฟัง โดยไม่ต้องพยายามจัดจำหรือวิเคราะห์ คือพื้นที่ที่หายากขึ้นในยุคแห่งข้อมูลล้นหลาม เราถูกห้อมล้อมด้วยคำสั่ง คำสอน คำอธิบาย ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ไม่ว่าจะอยู่ในบทเรียน ในข่าวสาร หรือในบทสนทนาออนไลน์ แต่แทบไม่มีใครบอกให้เราวางทุกอย่างลงบ้าง เพื่อปล่อยให้จิตใจได้ทำงานในแบบที่มันต้องการ โดยไม่ถูกรบกวน ไม่ถูกตีกรอบ หรือเร่งให้ต้องดีขึ้นในทุกๆนาที บางทีเราก็แค่ต้องการวางหัวใจไว้ในที่ว่างๆสักแห่ง เหมือนหย่อนตัวลงในแม่น้ำแล้วปล่อยให้มันพัดพาไปตามแรงของมันเอง บางคนเติบโตมากับความคาดหวังที่ใหญ่เกินตัว บางคนแบกรับภาระที่ไม่ควรต้องแบกไว้ตั้งแต่เด็ก บางคนเรียนรู้ว่าเวลาทุกวินาทีมีค่า จนลืมไปว่าบางช่วงของชีวิตมันก็ไม่จำเป็นต้องมีผลผลิต ไม่ต้องมีคำตอบ ไม่ต้องมีเป้าหมาย ความเงียบและการไม่มีอะไรเลย อาจเป็นของขวัญที่เราลืมเปิดใช้ และถ้าคุณเคยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีที่ให้พักใจ หากคุณต้องเผชิญกับความเร่งรีบ ความคาดหวัง หรือการถูกตัดสินซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณอาจลืมไปว่า คุณมีสิทธิ์จะผ่อนคลาย มีสิทธิ์จะนิ่งเฉย มีสิทธิ์จะไม่ต้องเข้าใจทุกอย่าง ความว่างเปล่าจึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่มันคือสนามให้บางอย่างได้เกิดขึ้น โดยไม่ต้องใช้แรง ลองนึกถึงเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า มันไม่เคยหยุดนิ่ง แต่มันก็ไม่เคยพยายามจะเปลี่ยนทิศ ลมหายใจของเราก็เหมือนกัน เมื่อเรายอมให้มันไหลไปโดยไม่ฝืน ไม่เร่ง ไม่บังคับ จิตใจก็จะค่อยๆคคลาย เหมือนปมเชือกที่คลี่ออกอย่างช้าๆ โดยไม่ต้องดึง ไม่มีความจำเป็นต้องพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่คุณกำลังฟัง ไม่มีความจำเป็นต้องเชื่อหรือไม่เชื่อ เพราะนี่ไม่ใช่บทเรียน นี่ไม่ใช่คำสอน นี่คือพื้นที่ที่คุณสามารถเป็นแค่ผู้ฟัง ที่หายใจและปล่อยให้เสียงพาไป เหมือนถ้วยชาที่วางนิ่งอยู่ตรงหน้า คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าชานั้นมาจากไหนหรือชงอย่างไร ขอแค่คุณได้จิบมันช้าๆ ให้ความเงียบและความเรียบง่ายซึมลึกลงไปในใจ เรื่องราวที่คุณจะได้ยินไม่ได้ต้องการให้คุณเปลี่ยนแปลงอะไรเลย มันไม่ใช่การเดินทางที่ต้องออกแรง ไม่ใช่ความรู้ที่ต้องท่องจำ แต่การเดินทางกลับเข้าสู่ความเงียบ ความเรียบง่าย และความว่างเปล่าในใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วตั้งแต่แรก เพียงแค่ถูกเสียงดังของโลกภายนอกกลบจนมิด ทุกครั้งที่คุณหายใจออก จงจินตนาการว่าความกังวลทั้งหลายได้ลอยหายไป เหมือนเมฆที่ค่อยๆ แตกตัวและจางหายจากขอบฟ้า ไม่ต้องรั้ง ไม่ต้องจัด ไม่ต้องคิดว่าทำถูกหรือไม่ถูก แค่ฟังและหายใจ นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับการกลับมาหาตัวเอง เพราะเมื่อคุณได้อยู่กับเสียงในคลิปนี้ไปสักพัก คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความเงียบที่กำลังโอบล้อมคุณไว้ ความเงียบที่ไม่ขอให้คุณเข้าใจมันเลย แต่กลับเป็นสิ่งที่เข้าใจคุณอยู่ก่อนแล้ว โดยไม่ต้องมีคำพูดใด ๆ และบางทีสิ่งที่คุณตามหามาตลอดอาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่อาจเป็นเสียงบางอย่างที่แผ่วเบา พอจะให้คุณได้ยินตัวเองอีกครั้ง ในความเงียบที่ไม่สอนอะไรเลย แต่กลับพูดกับใจเราได้ลึกที่สุดเสมอ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องแรก ขอให้คุณลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆ ปล่อยออกอย่างช้าๆ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเตรียมใจ ไม่ต้องตั้งเป้าว่าจะได้อะไรจากการฟังครั้งนี้ เพราะคลิปนี้ไม่ได้ต้องการให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่มันเหมือนการวางกระเป๋าหนักๆ ลงจากไหล่ แล้วหย่อนกายลงบนเบาะนุ่มเงียบๆ ไม่ใช่เพื่อจะเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ แต่เพื่อจะอยู่เฉยๆ กับตัวเองบ้างสักครั้ง ในโลกที่เต็มไปด้วยคำแนะนำ เสียงสอน การแข่งขัน การเปรียบเทียบ คุณอาจไม่ค่อยได้มีพื้นที่ว่างให้ความเงียบ หรือความรู้สึกที่ไม่มีคำอธิบาย แต่ที่นี่ไม่มีใครจะมาตัดสินคุณ ไม่มีใครจะเร่งให้คุณดีขึ้น หรือเข้าใจให้เร็ว มีเพียงเรื่องราวบางอย่างที่จะเดินเคียงข้างคุณไปเรื่อยๆ อย่างเงียบๆ เบาบาง ช้าๆ และตอนนี้เราจะเริ่มต้นเดินไปด้วยกัน
เรื่องราวที่ 1 ปล่อยให้ความคิดและความกังวล หลุดลอยไปเหมือนเมฆในท้องฟ้า ชีวิตในเมืองใหญ่เต็มไปด้วยเสียงที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เสียงไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีเขียว เสียงโทรศัพท์แจ้งเตือนข้อความ เสียงคนเดินข้างทาง เสียงข่าวสารจากวิทยุรถเมล์ ทุกเสียงเหล่านั้นเปรียบได้กับความคิดในหัว บางความคิดเป็นเรื่องงานที่ค้างคา บางความคิดเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัว บางความคิดเป็นเรื่องความทรงจำที่ทำให้ใจเจ็บปวด บางความคิดเป็นเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หากเราเก็บความคิดทุกเรื่องไว้ในหัว เราจะรู้สึกอึดอัด เหมือนมีวัตถุแข็งบีบอยู่ที่ขมับ หัวใจเต้นเร็วขึ้น ลมหายใจสั้นและตื้น ลองหลับตาลงช้าทีละน้อย เงื่อนไขเดียวคือ คุณแค่สังเกต หายใจเข้าช้า เน้นรู้สึกถึงลมหายใจที่ไหลผ่านจมูกลงสู่ปอด หายใจออกช้า เน้นรู้สึกถึงการขยายของหน้าอกและท้อง ขณะที่คุณหายใจ จินตนาการว่าความคิดในหัวคือก้อนเมฆ คุณไม่ต้องดึงเมฆให้มาอยู่ในมือ ไม่ต้องผลักให้มันไปไกล แค่ปล่อยให้มันลอยผ่าน ตัวอย่างหนึ่ง ชายหนุ่มที่เพิ่งได้รับบททดสอบงานใหม่ เขานอนไม่หลับเพราะภาพการ present วนเวียนอยู่ในหัวจนหมดแรง ในเช้าวันหนึ่ง เขาหยุดเครื่องคิดวิเคราะห์ทุกอย่าง หันมาจดจ่อที่ลมหายใจ พอใจเริ่มสงบ เขาเห็นภาพความกังวลนั้นเป็นเมฆ เมฆสีเทาเล็กๆ ลอยออกจากศีรษะ ลอยขึ้นสู่ฟ้าไปจนจางหาย ผลคือ เขาสามารถนอนหลับ พลังงานกลับมาเต็มที่ พร้อมเผชิญบททดสอบอย่างสงบ อีกตัวอย่าง เด็กหญิงนั่งจ้องหน้าจอมือถือ หวาดกลัวข่าวพายุในต่างประเทศ ภาพน้ำท่วมและความทุกข์ผู้คนวนเวียนในใจ เธอเดินไปริมระเบียง ให้ธารลมพัดเข้ามาปะทะหน้า ปล่อยข่าวสารเหล่านั้นเป็นเมฆ เมฆค่อยๆลอยออกจากหัว บางครั้งเธอยังยกมือไหว้ทักทายเมฆแล้วปล่อยให้มันผ่านไป จากนั้นเธอรู้สึกว่าใจเบาขึ้น เห็นว่าสิ่งที่เธอรับรู้มามากมาย ไม่จำเป็นต้องอยู่ในหัวตลอดเวลา ในมุมวัฒนธรรม คนชนบทคุ้นกับท้องฟ้ากว้าง และเมฆที่เปลี่ยนรูปช้าๆ คนเมืองมักมองไม่เห็นท้องฟ้าเต็มตา แต่ภายในใจก็มีพื้นที่ที่รอเมฆให้ลอยผ่านเช่นกัน ในช่วงวัยรุ่น การถูกคาดหวังจากครอบครัว และการกดดันทางสังคมออนไลน์ อาจทำให้ความคิดในหัวดูเหมือนป่ารกทึบ แต่ถ้าวัยรุ่นคนนั้นได้ฝึกสังเกตลมหายใจและปล่อยเมฆให้ผ่าน เสียงคิดวิเคราะห์จะค่อยสงบ ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ ผู้คนกังวลเรื่องรายได้และค่าใช้จ่าย หัวแต่ละคนเต็มไปด้วยตัวเลข แต่เมื่อหยุดสักพักและจดจ่อที่ลมหายใจ ตัวเลขเหล่านั้นจะค่อยๆลอยขึ้นสู่ฟ้า และใจจะเปิดรับแนวทางแก้ไขใหม่ๆ วิธีฝึกปล่อยความคิด 1. เริ่มจากนับลมหายใจ 10 ครั้ง 2. ให้ลมหายใจเข้าเป็นตัวแทนของการรับรู้ ให้ลมหายใจออกเป็นตัวแทนของการปล่อย 3. ลองจดบันทึกความรู้สึกก่อนและหลังฝึก 4. เพิ่มเวลาเป็น 2 เท่าเมื่อรู้สึกคุ้นเคย ที่ทำงานหลายแห่งนำเทคนิคนี้ไปใช้ก่อนเริ่มประชุมสำคัญ จะเปิดสัก 5 นาที ให้ทีมได้หายใจ และเปลี่ยนความคิดที่กระหึ่มในหัวให้เป็นเมฆค่อยๆลอยผ่าน เรื่องราวเหล่านี้อธิบายว่า การปล่อยความคิดเป็นเมฆไม่ได้ทำให้คุณขาดความพยายามในชีวิต แต่ช่วยให้สมดุล ช่วยให้คุณมองเห็นภาพใหญ่ และไม่จมอยู่ในความวุ่นวายข้างใน
เมื่อคุณฝึกปล่อยให้ความคิดหลุดลอย คุณจะพบว่าจิตใจมีพื้นที่ว่างให้สร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ พื้นที่ที่ความสงบและความชัดเจนอันเรียบง่ายซ่อนอยู่ เมื่อคุณเข้าใจว่าความคิดคือเมฆที่ลอยผ่าน คุณก็พร้อมจะเดินทางโดยไม่ต้องออกแรง พร้อมจะค้นพบว่าเส้นทางนี้ไม่ต้องใช้การเรียนรู้ใหม่เลย
เรื่องราวที่ 2 การเดินทางนี้ไม่ต้องใช้ความพยายามหรือการเรียนรู้ใหม่ คุณอาจเคยคิดว่าการเรียนรู้ต้องแลกมาด้วยแรงกาย แรงใจ การพัฒนาตัวเองคือการขวนขวาย ศึกษา อ่านเขียน ทำซ้ำ แต่เส้นทางภายในใจเส้นนี้ต่างไป ไม่ต้องเปิดตำราใหม่ ไม่ต้องท่องคำศัพท์ ไม่ต้องฝึกเทคนิคซับซ้อน เพียงแค่ยอม ปล่อยให้สิ่งที่คุณมีอยู่แล้วได้ทำงาน ตัวอย่างหนึ่ง หญิงสาวที่เรียนภาษาใหม่มาหลายเดือน เธออ่านหนังสือ ดูวิดีโอ จดโน้ตทุกวัน แต่กลับรู้สึกเหนื่อยล้าและไม่ก้าวหน้า วันหนึ่ง เธอหยุดฝึกชั่วคราว หันมานั่งนิ่งสัก5 นาที เงียบและหายใจเข้าออก เมื่อเธอกลับไปเปิดหนังสือ ประโยคภาษาต่างประเทศกลับเข้าใจง่ายขึ้น ตัวอย่าง 2 เด็กชายที่พ่อแม่ผลักดันให้เรียนเปียโน เขาฝึกซ้อมนานวันละ2 ชั่วโมง แต่เสียงเพลงยังไม่ไพเราะ โค้ชเปียโนขอให้เขาวางมือสัก10 นาที และฟังเสียงสายลมแทนเสียงเพลง พอเขากลับมาสัมผัสคีย์เปียโน นิ้วมือกลับเคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวลและอารมณ์เพลงกลับมา เหตุผลเบื้องหลังเส้นทางนี้ จิตใจของเรามีพลังอยู่เสมอ แต่เมื่อเราฝืนกดดัน มันจะเกร็งตัวและหยุดชะงัก ลองเปลี่ยนจากการบังคับเป็นการรับรู้ เหมือนต้นไม้ที่ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวัน แต่ต้องให้แสงแดดและพื้นที่ให้รากได้แผ่ ไม่ต้องอัดแน่นด้วยข้อมูล แค่สร้างพื้นที่ว่างให้ความสงบได้หายใจ วิธีฝึกเบื้องต้น หายใจเข้าแล้วรับรู้ความรู้สึกในอกและท้อง หายใจออกแล้วสังเกตว่าแรงตึงในร่างลดลง ไม่ต้องขับไล่ความคิด ไม่ต้องดึงเอาความสงบนั้นเข้ามา เพียงแค่เปิดพื้นที่ให้ความสงบนั้นได้ปรากฏ บริบททางสังคมและวัฒนธรรม ในยุคดิจิตอลที่ทุกอย่างเร่งรีบ ผู้คนต่างแข่งขันกันเพื่อความสำเร็จอย่างเห็นผล แต่ในหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้ทุ่งนา การเรียนรู้ยังผูกพันกับการลงมือทำตามจังหวะธรรมชาติ จิตใจเรียนรู้โดยผ่านการทำไม่ใช่การท่องจำ เด็กกับผู้ใหญ่ เด็กมักเรียนรู้ตามสัญชาตญาณ เรียนรู้การเดินก่อนเรียนรู้คำพูด เรียนรู้การหายใจก่อนเรียนรู้วิชาการ ผู้ใหญ่หลายคนลืมวิธีเดินช้าและหายใจลึก จึงต้องฝึกให้นึกถึงสิ่งพื้นฐานที่สุดก่อน
เมืองกับชนบท คนเมืองอาจต้องกั้นเสียงรบกวนด้วยหมวกครอบหัว หรือปิดประตูหน้าต่าง คนชนบทแค่เดินออกไปใต้ต้นไม้ ก็พบความเงียบที่รออยู่ ช่วงวิกฤตหรือเปลี่ยนผ่าน ในช่วงเวลาเศรษฐกิจถดถอย หลายคนใช้เวลาอ่านรายงานและวิเคราะห์ตัวเลขตลอดคืน แต่เมื่อบางกลุ่มทดลองหยุดคิดสักพัก และกลับมามองปัญหาในใจที่ว่างเปล่า กลับค้นพบทางออกที่เรียบง่ายและไม่ต้องลงทุนมาก อารมณ์และจังหวะชีวิต ภายใต้แรงกดดันสูง จิตใจจะจัดเก็บข้อมูลมากเกินไป ความคิดจะเหมือนน้ำท่วม เริ่มจากหายใจช้าๆ จึงเปิดทางให้ความสงบนุ่มนวลซึมเข้ามา เทคนิคเพิ่มเติม กำหนดเวลาหยุดคิดบนสมาร์ทโฟน 10 หรือ 15 นาที ปิดหน้าจอทุกอย่าง ยกโทรศัพท์ออกจากตัว นั่งหรือล้มตัวลงให้สบาย ตั้งใจหายใจให้เห็นจังหวะการเคลื่อนของร่างกาย ในช่วงเวลานี้ไม่มีส่วนไหนของคุณต้องทำงานนอกจากจังหวะหายใจ ตัวอย่าง 2 ทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ในบริษัทสตาร์ทอัพ ก่อนเขียนโค้ดทุกเช้า ทีมใช้เวลา 10 นาทีหายใจเป็นกลุ่ม ผลคือบั๊กน้อยลง โค้ดที่เขียนมีประสิทธิภาพ และทีมรู้สึกเชื่อมโยงกันมากขึ้น นักธุรกิจผู้เดินทางบ่อย เขาปิดโทรศัพท์ก่อนวันสำคัญ เดินออกไปริมทะเล หายใจเข้ากับกลิ่นไอทะเล ก่อนกลับมาพบกับโลกธุรกิจ เขาพบว่าความคิดชัดเจนขึ้น และการตัดสินใจแม่นยำขึ้น เมื่อคุณได้ฝึกเส้นทางนี้ คุณจะรู้ว่าการหยุดและรับรู้ คือการเรียนรู้และพัฒนาอย่างยั่งยืน
เรื่องราวที่ 3 เรื่องราวที่นำเสนอเป็นเหมือนถ้วยชาของความเรียบง่ายที่กระตุ้นสิ่งที่อยู่ลึกลงไป เสียงน้ำเดือดและกลิ่นชาอ่อน ไม่ต้องมีรสจัดจ้าน ไม่ต้องมีความซับซ้อน ถ้วยชานี้ไม่ได้ถูกสร้างมาให้สอนสูตร แต่ให้คุณได้ชิมไออุ่นของปัจจุบัน ตัวอย่างหนึ่ง หญิงสูงวัยในหมู่บ้านเล็ก ทุกเช้าเธอจะไปหยิบชาใบจากสวนหลังบ้าน ต้มด้วยไฟอ่อน คนรอบข้างมักมองว่าง่ายเกินไป แต่ทุกครั้งที่เธอจิบ ใบหน้าของเธอก็ผ่อนคลาย เหมือนใจที่ได้กลับบ้าน ตัวอย่าง 2 ในออฟฟิศสูงชั้น พนักงานหลายคนตระเตรียมกาแฟสูตรเข้ม แต่ผู้อำนวยการแผนกเล็กๆ กลับนำชาขาวมาจัดเสิร์ฟ บอกให้ลองจิบแทนกาแฟก่อนประชุม ความตึงเครียดค่อยหาย และทีมกลับทำงานได้อย่างไหลลื่น เหตุผลที่ถ้วยชานี้ทรงพลัง ความเรียบง่ายของมันปลดปล่อย ไม่ต้องเข้าใจกลไกการผลิตชา ไม่ต้องวิเคราะห์ว่ารสออกมาอ่อนหรือเข้ม แค่ปล่อยให้สัตว์ใจได้ลิ้มรส เหมือนประตูที่เปิดออกสู่ความรู้สึกภายใน
บริบททางสังคม ในยุคที่ผู้คนแข่งขันกันนำเสนอความเชี่ยวชาญ ถ้วยชาที่วางเรียบง่าย กลายเป็นสัญลักษณ์ของการพัก แม้ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยคาเฟ่หรู ผู้คนยังกลับมองหาหน้าต่างใจเล็กๆ เด็กกับผู้ใหญ่ เด็กอาจไม่สนว่าชานี้ชื่ออะไร เขาแค่ชอบไอน้ำร้อนที่กระทบปลายจมูก ผู้ใหญ่บางคนกลับต้องใช้เวลา ยอมปล่อยความคาดหวังของเรื่องคุณภาพ จนได้ลิ้มชารสเรียบง่ายนั้น คนชนบทกับคนเมือง คนชนบทอาจเรียกชานี้ว่า ชาที่รสชาติเบาดุจลมพัด คนเมืองอาจตั้งคำถามว่าทำไมไม่มีลาเต้ แต่เมื่อใครได้ลองแล้ว จะค้นพบไออุ่นที่ลึกซึ้งเบื้องหลัง ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ หลายคนเลือกซื้อสินค้าราคาแพงเพื่อบำบัดใจ แต่บางชุมชนร่วมกันดื่มชาราคาถูก แลกเปลี่ยนเรื่องราวและหัวเราะ สิ่งเรียบง่ายกลับช่วยให้ใจเติมพลัง ในช่วงวัยรอยต่อ วัยรุ่นที่เพิ่งจบการศึกษา อาจสับสนว่าต้องเลือกเส้นทางใด เมื่อหยิบถ้วยชาขึ้นมาจิบ เหมือนได้พักชั่วขณะ ก่อนเปิดใจรับทางเลือกใหม่ อารมณ์และจังหวะชีวิต เมื่อใจตึงเพราะความหวังสูง จิบชาช้าๆ เหมือนเสียงกลองจังหวะช้า ช่วยให้หัวใจกลับมาคืนตัว วิธีฝึกชาช่วงเช้า ตื่นขึ้นแล้วอย่าแตะโทรศัพท์ เดินไปต้มชา ใช้เวลา 5 นาทีในการรอ ลองสังเกตกลิ่น สังเกตรส สังเกตอุณหภูมิที่ไหลผ่านริมฝีปาก ตัวอย่างจากชีวิตจริง เจ้าของร้านหนังสือมือสอง จัดมุมเล็กให้ลูกค้าจิบชาฟรี พบว่าลูกค้าที่นั่งอ่านหนังสือนานขึ้น และกลับมาใช้บริการซ้ำ นักเขียนนิยาย เปิดหน้ากระดาษสีเหลืองอ่อน จิบชาพร้อมอ่านต้นฉบับ แรงบันดาลใจกลับมา เนื้อเรื่องไหลลื่นดั่งสายธาร ผลลัพธ์จากการดื่มชาช่วงพัก ใจที่เครียดค่อยๆคคลาย ความคิดสร้างสรรค์ซ่อนอยู่เบื้องลึก แค่เรียกมันขึ้นมาด้วยถ้วยชา เสียงลมหายใจเข้า เสียงลมหายใจออก เมื่อถ้วยชานี้ได้กระตุ้นสิ่งภายใน คุณจะรู้ว่าความเรียบง่ายเหนือกาลเวลากำลังรอให้คุณค้นพบ เตรียมพบเรื่องราวที่ 4 ไม่มีความจำเป็นต้องเข้าใจหรือเชื่อ เพียงแค่ฟังด้วยลมหายใจ
เรื่องราวที่ 4 ไม่มีความจำเป็นต้องเข้าใจหรือเชื่อ เพียงแค่ฟังด้วยลมหายใจ จังหวะชีวิตของคนทุกวันนี้เต็มไปด้วยคำสอน เต็มไปด้วยความคาดหวัง เต็มไปด้วยข้อความที่ต้องตีความ แต่การฟังด้วยลมหายใจไม่ต้องการคำอธิบาย ไม่ต้องการหลักการ ไม่ต้องการภูมิปัญญาใด ๆ ลองหายใจเข้าช้า ตั้งใจรู้ว่าอกขยายและท้องพอง หายใจออกช้า สังเกตการคลายตัวที่หน้าอกและท้อง ไม่มีใครสอนให้คุณทำแบบนี้ แต่ทุกครั้งที่คุณหายใจ คุณกำลังฟังเสียงภายใน
คุณกำลังรับรู้ชีพจรชีวิตที่ไหลผ่าน ตัวอย่างหนึ่ง ชายวัยกลางคนที่ชอบวิเคราะห์ข่าวสาร ทุกเช้าต้องอ่านบทวิเคราะห์หลายฉบับก่อนกาแฟ จิตใจเขาจึงเครียดและสับสน วันหนึ่ง เขาลองนั่งนิ่ง 5 นาที ฟังเสียงลมหายใจ ไม่ต้องอ่าน ไม่ต้องคิด แค่หายใจ เขากลับรู้สึกชัดเจนในแนวทางชีวิต ตัวอย่าง 2 นักศึกษาปริญญาโทที่มีงานวิจัยซับซ้อน ต้องทำงานดึกดื่นทุกคืน หัวเต็มไปด้วยสมการ เธอลองปิดคอมพิวเตอร์ หันมาฟังเสียงลมหายใจ เงียบและรับรู้ตัวเอง เมื่อกลับไปเขียนบทความ ภาษาที่ซับซ้อนกลับเรียบง่ายขึ้น เหตุผลที่การฟังด้วยลมหายใจพิเศษ เพราะลมหายใจเป็นสิ่งเดียวที่เราไม่อาจเลี่ยง เราเกิดมาพร้อมกับมัน เราโตมาในทุกช่วงเวลา มันจึงเป็นสะพานเชื่อมใจเราไปสู่ความเป็นตัวเอง ในสังคมออนไลน์ เสียงทุกคอมเมนต์ดังเกินไป แต่ลมหายใจของคุณยังคงเบาและนิ่ง ให้คุณฟังมัน ให้คุณเชื่อมัน ไม่ต้องเชื่อใครอื่น เด็กกับผู้ใหญ่ เด็กบางคนมักร้องไห้เมื่อรู้สึกอึดอัด แต่เขาไม่รู้จะอธิบายอย่างไร เขาแค่หายใจเข้าช้า ใจเขาก็สงบ ผู้ใหญ่ลืมวิธีหายใจช้า จึงต้องใช้วิธีซับซ้อน คนชนบทกับคนเมือง คนชนบทอาจฝึกหายใจในทุ่งนา รับกลิ่นดินและหญ้า คนเมืองต้องสร้างมุมเล็กในอาคารสูง เพื่อให้ลมหายใจได้เป็นพื้นที่ส่วนตัว ช่วงวัยที่เปลี่ยนผ่าน ในช่วงตกงานหรือหลังผิดหวัง จิตใจจะร้อนรุ่ม หากหายใจเข้าออกช้า ใจจะเย็นลงก่อนที่คำตอบจะมาถึง วิกฤตการณ์ใหญ่ ความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจหรือโรคระบาดทำให้คนเราต้องคิดหาทางรอด แต่ถ้าเราหยุดนิ่งสักครู่ ฟังลมหายใจ เราอาจเห็นทางออกที่เรียบง่ายกว่าที่คาด วิธีฝึกง่ายที่สุด เลือกเวลาสัก3 นาที นั่งตัวตรงสบาย ปิดตาหรือมองต่ำลง ให้ใจจดจ่อที่ลมหายใจ นับหนึ่งเมื่อหายใจเข้า นับสองเมื่อหายใจออก ทำซ้ำจนใจสงบ ตัวอย่างจากชีวิตจริง นักธุรกิจผู้เดินทางทั้งปี พบว่าเมื่อหยุดหายใจฟังใจเอง เขาสามารถตัดสินใจสำคัญได้โดยไม่ลังเล ครูผู้สอนโยคะ ให้ผู้เรียนแค่โฟกัสลมหายใจ เสียงกลองจังหวะเดียวกัน นักเรียนหลายคนบอกว่านี่คือบทเรียนที่ทรงพลังที่สุด เมื่อคุณฟังด้วยลมหายใจ ไม่ต้องเข้าใจสิ่งใดเพิ่มเติม เชื่อสิ่งใดก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้ เพราะคุณกำลังเชื่อมต่อกับตัวเอง กับชีวิตที่อยู่ในทุกลมหายใจ เคยรู้สึกว่าความคิดจะแย่งคุณจนหายใจไม่ทัน มาลองปล่อยเมฆความกังวลให้ลอยผ่านเหนือศีรษะ เดินทางโดยไม่ต้องขวนขวาย เรียนรู้หรือฝืนใจ จิบถ้วยชาความเรียบง่าย กระตุ้นสิ่งที่ซ่อนลึกสุด แค่ฟังลมหายใจก็เจอความสงบที่ทรงพลังภายใน พร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนชีวิตด้วยเสียงเงียบนี้
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ